สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโน๊ต เชิญยิ้มไม่ไว้หน้าเสนาลิงหลังโดนพ่นควันใส่หน้ากลางรายการต้องบอกว่ากลายเป็นที่ช็อกของวงการบันเทิงไทยเมื่อเหล่าดารานักร้องนักแสดงได้ออกมาประกาศว่าตนเองติดเชื้อโควิดจากการระบาดรอบใหม่และอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนั้นก็คือเสนาลิงที่ใกล้ชิดกับหนุ่มกันกันตถาวรทั้งในการร่วมงานอีกทั้งยังได้ไปเยี่ยมลูกชายเพิ่งคลอดมาหมาดๆซึ่งภายหลังทางด้านเสนาลิงก็ทราบข่าวว่าหนุ่มกันกันตถาวรก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเช่นเดียวกันเนื่องจากเพิ่งเจอฟลุกเกริกพลและครอบครัวไปและล่าสุดเสนาลิงก็ได้โพสต์อินสตาแกรมเผยผลตรวจโควิดว่าไม่พบเชื้อโดยได้ระบุข้อความว่าผลตรวจอีกครั้งเพื่อความมั่นใจไม่พบเชื้อนะครับขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงและขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับ #เราต้องรอดหลังจากนั้นตลกรุ่นใหญ่โน๊ต เชิญยิ้มก็ไม่ไว้หน้าโผล่แสดงความคิดเห็นในแปลงเสนาลิงหลังพ่นควันใส่หน้ากลางรายการจนนอนไม่หลับ 14 วันโดยงานนี้โน๊ต เชิญยิ้มก็ได้แสดงความคิดเห็นทันทีว่ารอดครับต้องรอดห่วงใยครับแต่ที่แน่ๆผมใจคอไม่ดีเลยวันที่เราเจอกันในรายการโต๊ะนี้มีจองน้าลิงพ่นควันบุหรี่ใส่หน้าผมเต็มๆเลยแล้วบอกผมว่ากลิ่นโค้กผมนอนไม่หลับมา 14 วันแล้วครับทีหลังอย่าหาทำนะไอ้นาลิงขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ